ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok Mobile Eternal Love กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนเกล็ดเล็กๆน้อยๆนะครับที่จะมาทดสอบ card ultraman นั่นเองนะครับว่าทำไมนะครับคนถึงจะต้องแห่ซื้อกันสองใบนะครับผมในราคาที่ถูกนั่นเองนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ย card ultraman ก็เรียกได้ว่าติดดอยเรียบร้อยนะครับผมก็มีหลายคนเทขายเพราะว่าบางคนก็ไม่ได้ใช้นั่นเองนะวันนี้เรามาดูกันนะครับว่า card ultraman เนี่ยมันดีและมันแรงขนาดไหนนั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้ผมอยู่ที่พีระมิดชั้นสามนั่นเองนะครับผมก็จะมี monster นะครับยอดฮิตอย่างวัวนะครับที่เป็นเผ่าเผ่าพันธุ์ Brute นะครับผมฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมจะมาทดสอบกับวัวนั่นเองนะครับผมโดย status ที่ผมใช้ทดสอบเนี่ยผมจะกินเป็นอาหารตีอ่า non-boss นะครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะก็เพราะว่าผมกินแบบห้าดาวไปสามนะครับแล้วก็สี่ดาวครึ่งไปสองนะแล้วก็แบบสี่ดาวไปอีกหนึ่งนะครับก็จะได้อยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ผมจะกินแค่นี้แหละ strength B อะไรไม่กินนะครับผมแล้วก็จะ buff skill ต่างๆของ Knight แค่นั้นนะครับแล้วก็กินธาตุน้ำนั่นเองนะครับผมอ่ะก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับว่าตอนแรกนะครับตอนนี้ผมใส่เป็น Santa Poling นะครับผมตีธาตุ Dark เนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสองข้างเลยนะฮะ อ่ะ Santa Poling นะครับสองข้างเลยฉะนั้นเนี่ย card ใบนี้เนี่ยจะไม่มีผลกับวัวนะครับผมอ่าแล้วเดี๋ยวพอเราลองตีดูนะครับเราจะสลับเป็น card ultraman นะว่า damage เนี่ยมันจะเพิ่มมาขนาดไหนนั่นเองนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราทำการ buff ปุ๊บ buff หนึ่งนะครับ buff สองโอเคนะฮะแล้วก็ลองแทงวัวดูนะครับผม เอ้ยโอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแปดเจ็ดสามศูนย์นะครับผมอ่าแปดเจ็ดสามศูนย์อันนี้ผมกินธาตุน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าแปดเจ็ดสามศูนย์นะฮะ ใส่หนึ่งใบครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยจะได้หนึ่งใบนะครับแจกฟรีนะครับใบนี้นะครับผมก็คือทำการตีนะครับธาตุ Brute อ่าเผ่า Brute นะครับแล้วก็ Demon เนี่ยแรงขึ้นถึง แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะโดน Demi-Human เบาถึง สองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูนะครับหนึ่งข้างปุ๊บหนึ่งข้างนะฮะ ปุ๊บ buff buff โอ้ทำไมชอบเจอมาดุกวะเนี่ย วัวหายากครับรอสักครู่หนึ่งนะฮะผมวิ่งดีกว่าโอ้โหตรงนี้เพียบครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแป๊บหนึ่งนะ buff หลุด buff หลุดฮะ buff หมดครับผม มันเลยดูไม่แรงขึ้นนะครับผม รอ buff concentrate ก่อนนะครับ buff หนึ่ง buff สองนะฮะโอเคพอ buff เสร็จวัวหมดครับ ลองดูครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าเพิ่มมาแสนหนึ่งนะเก้าสามเลยนะครับผมอ่าแล้วเดี๋ยวเราลองใส่สอง สองใบดูนะครับผม ว่าจะเท่าไหร่นะฮะอ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหนึ่งล้านนะฮะโอ้โหบอกเลยว่า card นี้นี่ทีเด็ดนะครับผมแต่ว่าทีเด็ดเนี่ยไม่ใช่การเอามาแทงวัวหรืออะไรหรือบิ๊กฟุตอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ว่าทีเด็ดมันคือการที่เราจะไปไล่ตีบอสนั่นเองนะครับผมอ่ะตัวแรกก็น่าจะเป็นเดวิลลิงนะครับผมสำหรับใครนะครับที่แบบว่าเออไม่มีงบนะครับในการทำซานต้าโปลิงนะครับเพราะว่าช่วงนี้ในซานต้าโปลิงแพงเราก็จะใช้ card ultraman ได้ยาวๆเลยนะครับในบางตัวนะอย่างเช่นเดวิลลิงนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นพวกพีโอนี่นะครับผมพีโอนี่เนี่ยมันจะเป็นเผ่าบรูทนะครับอันนี้ก็ใช้ได้ครับเผ่าบรูทเหมือนกันเอ็ดการ์นะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับเป็นเผ่า demon นะครับมูนไลท์นะครับแล้วก็จะมีด็อปเปอร์นะครับด็อปเปอร์ถ้าเกิดใครมีซานต้าโปลิงซานต้าโปลิงก็จะแรงกว่านะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่มีงบก็ใช้ card ultraman ได้เลยนะครับตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นเผ่าบรูทนะแต่ว่าซานต้าโปลิงจะแรงกว่านะครับเพราะว่ามันเป็น ธาตุ dark นะครับผมธาตุมืดนะครับแล้วก็จะมีเป็น โอบารอนนะครับโอบารอนนี่ก็ถือว่าเป็นทีเด็ดเลยนะเพราะว่ามันเป็นเผ่า demon นะครับผม แล้วก็บาโฟเมตก็เผ่า demon นะครับแต่ซานต้าโปลิงแรงกว่านะครับตัวนี้ดาร์กลอดครับดาร์กลอดก็เผ่า demon เช่นเดียวกันนะแล้วก็มีไทม์โฮเดอร์เผ่า demon นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมที่ใช้ได้บอกเลยว่ามันเป็นอีกหนึ่งใบที่น่าสนใจมากๆนะครับผมลอง ซื้อมาเล่นกันดูนะครับตอนนี้ก็ราคาตกมาที่เจ็ดล้านแล้วนะครับผม ก็อย่าลืมไปหามาใช้นะอันนี้ผม test ให้แล้วนะว่ามันแรงขึ้นมากนะครับผมหนึ่งล้านอ่ะนะเดี๋ยวผมลองถอดออกอีกรอบนึงนะครับว่ามันจะหายไปเท่าไหร่นะฮะ ผม จำไม่ได้แล้วว่ามัน เท่าไหร่นะฮะตอนแรกปุ๊บลองอีกรอบนึงนะ แหลกมากครับขออภัยด้วยนะฮะ เนี่ยมันแปดเจ็ดนะครับผมคือมันแรงขึ้นมาประมาณแสนสามเลยนะเออแสนสามแสนสองประมาณนั้นนะฉะนั้นเนี่ย คือมันก็ทำให้เราเนี่ยทำ damage ได้ห่างมากนะแสนแสนกว่านี่คือแบบว่าเยอะมากนะครับผม โอเคฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเป็นการทดสอบ card ultraman นั่นเองนะครับว่าทำไมถึงมันดีนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเกิดใครที่เล่นเวอร์ชั่นภาษาไทยนะครับเขาจะแปลผิดนะครับบอกว่าตีเดวิลลูชิแรงอะไรนะไม่ใช่นะครับก็ให้มาดูคลิปนี้นะครับก็ชัดเจนแล้วนะฮะว่ามันแรงกว่าขนาดไหนนั่นเองนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ สองใบก็ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะเยอะมากนะครับผมฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นสายล่าบอสสายทำ damage อยู่แล้วเนี่ยก็แนะนำว่าให้ซื้อเก็บไว้นะครับผมโอเคฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงต้องลาไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้ครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ